ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกได้เปิดงานเกษตรรุ่งเรืองและ otop ของดีเมืองสองแควปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ ที่หน้าศาลากลางจังหวัดพิษณุโลกนายสุภชัยเอี่ยมสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกเป็นประธานเปิดงานเกษตรรุ่งเรืองและ otop ของดีเมืองสองแควประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดพิษณุโลกงานดังกล่าวนะคะจัดขึ้นจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อประชาสัมพันธ์และเผยแพร่กิจกรรมการเกษตรและของดีเมืองพิษณุโลกเช่นข้าวสุนัขพันธุ์บางแก้วไก่ชนพระนเรศวรกล้วยตากและพระเครื่องให้เป็นที่รู้จักตลอดจนส่งเสริมอาชีพและรายได้ให้กับเกษตรกรรวมถึงเป็นสื่อกลางระหว่างเกษตรกรกับผู้ประกอบการส่งเสริมให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นเพื่อเพิ่มศักยภาพให้กับเกษตรกรในการเพิ่มผลผลิตที่มีคุณภาพ กิจกรรมมีการประกวดพืชผลทางการเกษตรและการประกวดสัตว์การจัดนิทรรศการสร้างโมเดลจำลองเกษตรผสมผสานการแนะนำการเลี้ยงไก่ไข่การเลี้ยงไก่เนื้อในครัวเรือนการแปรรูปไก่ดำบ้านเซิงหวายการเลี้ยงปลาเศรษฐกิจและสวยงามนิทรรศการเรื่องของกล้วยพันธุ์มะลิอ่องพืช จี ไอ ของจังหวัดพิษณุโลกรวมทั้งการแปรรูปกล้วยตากของอำเภอบางกระทุ่มและนิทรรศการประชาสัมพันธ์โครงการบางระกำโมเดลเพื่อให้ประชาชนทั่วไปได้เข้าใจและรับทราบการจัดจำหน่ายสินค้า otop และสินค้าของกินของใช้ต่างๆมากมายค่ะ
คนไปเยอะคนไปเยอะ เราเริ่มสัญญาณโดยใช้วงดนตรีเป็น <laughs> จะกินหรือจะเอาไว้ล้างมือก็ได้